ธรรมบทภาคแปดพราหมณวรรควรรณนาเรื่อง กุหกะพราหมณ์ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ที่กุตาคารศาลาทรงปรารภกุหกะพราหมณ์ผู้มีวัดดังค้างคาวคนหนึ่งตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ากินเตเป็นต้นพราหมณ์ลวงเอาสิ่งของของชาวเมืองได้ยินว่าพราหมณ์นั้นขึ้นต้นกลุ่มต้นหนึ่งใกล้ประตูพระนครเวสาลีเอาเท้าทั้งสองเหนี่ยวกิ่งไม้ห้อยหัวลงอยู่กล่าวว่าท่านทั้งหลายจงให้โคแดงร้อยแก่เราจงให้กหาปณะทั้งหลายแก่เรา จงให้หญิงบำเลอแก่เรา ถ้าท่านทั้งหลายจักไม่ให้เราตกจากต้นกลุ่มนี้ตายจะทำพระนครไม่ให้เป็นพระนคร ในการเป็นที่เสด็จเข้าไป ยังพระนครแม้ของพระตถาคตผู้อันหมู่ภิกษุแวดล้อมแล้ว ภิกษุทั้งหลายเห็นพราหมณ์นั้นแล้วแม้ในการเป็นที่เสด็จออกไป ก็เห็นเขาห้อยอยู่อย่างนั้นเหมือนกัน ฝ่ายชาวพระนครต่างก็คิดว่าพราหมณ์นี้ห้อยอยู่อย่างนี้ตั้งแต่เช้าพึงตกลงตายทำพระนครไม่ให้เป็นพระนคร กลัวความล่มจมแห่งพระนครจึงยอมรับว่าพวกเราจะให้ของทุกอย่างที่พราหมณ์นั้นขอแล้วได้ให้ เขาได้ลงรับเอาสิ่งของทั้งปวงไป ภิกษุทั้งหลายเห็นเขาเที่ยวไปดุจแม่โคใกล้อุปจาระแห่งวิหารจำได้จึงถามว่าพราหมณ์ท่านได้สิ่งตามปรารถนาแล้วหรือ ได้ฟังว่าขอรับกระผมได้แล้ว จึงกราบทูลเรื่องนั้นแด่พระตถาคตณภายในวิหาร พระศาสดาตรัสบุพกรรมของพราหมณ์ พระศาสดาตรัสว่าภิกษุทั้งหลายพราหมณ์นั่นเป็นโจร หลอกลวงในการนี้เท่านั้นหาไม่ได้ ถึงในการก่อนก็เป็นโจรหลอกลวงแล้วเหมือนกัน ก็บัดนี้พราหมณ์นั่นย่อมหลอกลวงพาลชนได้ แต่ในการนั้น ไม่อาจเพื่อหลอกลวงบัณฑิตทั้งหลายได้ ดังนี้แล้วอันภิกษุเหล่านั้นทูลอ้อนวอนแล้วทรงนำอดีตนิทานมาตรัสว่า ในอดีตกาลดาบสหลอกลวงรูปหนึ่งอาศัยกาสิกะคามตำบลหนึ่งย่อมสำเร็จการอยู่ ตระกูลหนึ่งบำเรอเธอคือย่อมถวายส่วนหนึ่งแม้แก่เธอจากของเคี้ยวและของควรบริโภคอันเกิดขึ้นแล้วในกลางวันเหมือนให้แก่บุตรของตนเก็บส่วนอันเกิดขึ้นในตอนเย็นไว้ถวายในวันที่สอง ต่อมาวันหนึ่ง ตระกูลนั้นได้เนื้อเหี้ยมาในเวลาเย็นแกงไว้เรียบร้อยแล้ว เก็บส่วนหนึ่งจากส่วนที่แกงนั้นไว้ ถวายแก่เธอในวันที่สอง ดาบส พอกินเนื้อแล้ว ถูกความอยากในรสผูกพันแล้ว ถามว่านั่นชื่อเนื้ออะไร ได้ฟังว่าเนื้อเหี้ย ดังนี้แล้วเที่ยวไปเพื่อภิกษา รับเอาเนยใสนมส้ม และเครื่องเผ็ดร้อนเป็นต้น ไปยังบรรณศาลาแล้วเก็บไว้ณส่วนข้างหนึ่ง ก็พญาเหี้ยอยู่ในจอมปลวกแห่งหนึ่งณที่ไม่ไกลแห่งบรรณศาลา พระยาเหี้ยมาเพื่อไหว้พระดาบสตามการสมควร ก็ในการนั้นดาบสนั่นคิดว่า เราจะฆ่าเหี้ยนั้น ดังนี้แล้วซ่อนท่อนไม้ไว้ นั่งทำทีเหมือนหลับตาอยู่ณที่ใกล้จอมปลวกนั้น พญาเหี้ยออกจากจอมปลวกแล้วมายังสำนักของเธอกำหนดอาการได้แล้วจึงกลับจากที่นั้นด้วยคิดว่าวันนี้เราไม่ชอบใจ อาการของอาจารย์ ดาบสรู้ความกลับของเฮียนั้นแล้วควางท่อนไม้ไปเพื่อประสงค์จะฆ่าเฮียนั้น ท่อนไม้พลาดไปพระยาเฮียเข้าไปสู่จอมปลวกแล้วโผล่ศีรษะออกมาจากจอมปลวกนั้นแล้วแลดูทางที่มากล่าวกับดาบสว่า ข้าพเจ้าสำคัญท่านผู้ไม่สำรวมว่าเป็นสมณะจึงเข้าไปหาท่านนั้นย่อมไม่เป็นสมณะโดยอาการที่ท่านเอาไม้ประหารข้าพเจ้า ท่านผู้มีปัญญาทราม ประโยชน์อะไรด้วยชฎาทั้งหลายของท่าน ประโยชน์อะไรด้วยผ้าที่ท่านทำด้วยหนังเนื้อชื่ออาชินะของท่าน ภายในของท่านรกรุงรังท่านย่อมเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก ครั้งนั้นดาบสเพื่อจะล่อพระยาเฮียนั้นด้วยของมีอยู่ของตนจึงกล่าวอย่างนี้ว่าเฮียท่านจงกลับมาจงบริโภคข้าวสุกแห่งข้าวสาลีทั้งหลายน้ำมันและเกลือของข้าพเจ้ามีอยู่ ดีปลีของข้าพเจ้าก็มีเพียงพอ พระยาเฮียฟังคำนั้นแล้วกล่าวว่า ท่านกล่าวโดยประการใดๆความที่ข้าพเจ้าประสงค์เพื่อหนีไปอย่างเดียวย่อมมีโดยประการนั้นๆดังนี้แล้ว กล่าวคาถานี้ว่า ข้าพเจ้านั้นยิ่งจักเข้าไปสู่จอมปลวก ลึกตั้งร้อยชั่วบุรุษ น้ำมันและเกลือของท่านจะเป็นประโยชน์อะไร ดีปีก็ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่ข้าพเจ้า ก็แลครั้นกล่าวอย่างนั้นแล้ว กล่าวว่า ข้าพเจ้าได้ทำความสำคัญในท่านว่าเป็นสมณะสิ้นกาลประมาณเท่านี้ บัดนี้ท่านขว้างท่อนไม้ไปเพราะความเป็นผู้ประสงค์จะประหารข้าพเจ้า ท่านไม่เป็นสมณะแต่การที่ท่านขว้างต้นไม้ไปแล้วทีเดียว ประโยชน์อะไรด้วยชฎาทั้งหลายของบุคคลผู้ทรามปัญญาเช่นท่าน ประโยชน์อะไรด้วยหนังเนื้อชื่ออชินะพร้อมกับกีบ เพราะภายในของท่านรกรุงรัง ท่านย่อมเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอกอย่างเดียวเท่านั้น พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้วตรัสว่าพราหมณ์นี้ได้เป็นดาบสผู้หลอกลวงในกาลนั้น ส่วนพระยาเหี้ยได้เป็นเรานี่เอง ดังนี้แล้วทรงประมวลชาดกเมื่อจะทรงแสดงเหตุแห่งดาบสนั้นถูกเหี้ยตัวฉลาดข่มในกาลนั้น จึงตรัสพระคาถานี้ว่า ผู้มีปัญญาทราม ประโยชน์อะไรด้วยชฎาทั้งหลายของเธอ ประโยชน์อะไรด้วยผ้าที่ทำด้วยหนังเนื้อชื่ออาชินะของเธอ ภายในของเธอรกรุงรัง เธอย่อมเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก แก้อัด บรรดาบทเหล่านั้นสองบทว่ากินเต ชตาหิ ความว่าดูก่อนผู้ทรามปัญญา ประโยชน์อะไรด้วยชฎาเหล่านี้ แม้อันเธอกล้าวไว้ดีแล้ว และด้วยผ้าสาดกที่ทำด้วยหนังเนื้อชื่ออาชินะนี้ พร้อมกับกีบอันเธอนุ่งแล้วของเธอ บทว่าอัปพันตรังความว่าในภายในของเธอรกรุงรังด้วยกิเลสมีราคะเป็นต้น เธอย่อมเกลี้ยงเกลาแต่ภายนอก เหมือนคูถช้างคูถม้า เกลี้ยงเกลาแต่ภายนอกอย่างเดียว ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น ดังนี้แลเรื่องกุหกะพราหมณ์จบ